ดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องชินโจพาท่านผู้ชมไปพบ น้องไปครับ กับน้องไอเดียครับ ไอเดียเพิ่งกลับมาสเปนนะครับไปสเปนได้2 รอบแล้วครับ ไปขับขี่ให้ยามาฮ่าครับ ไอเดียแต่ น้องไปครับข้างหน้า เป็นเด็ก academy ครับท่านผู้ชม ข้างหลังก็จะมีพี่ไอเดียตาม ประกบในการซ้อม คู่หนึ่ง พี่ไอเดียครับดูครับ ศอกที่ติดพื้นเลยครับ เสื้อรุ่นใหม่ที่พี่ไอเดียใส่ท่านผู้ชมเห็นไหมสีขาวๆข้างศอกซ้ายครับ ด้านบนนะครับรถคันใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเบรกยามาฮ่าเบรกดีมากครับ โคจิบอกว่ารถยามาฮ่านี่เบรกดีมากครับ เวลาเข้าโค้งก็ชอบครับ ให้ล้อหลังสไลด์เนี่ยครับ พอน้องไปเมื่อวานบอกว่า กล้องครับกล้องจะขับวิบากเนี่ยเบรกใช้เบรกหลังในการ เบรกหลังนี่ในการเลี้ยวสะบัดเนี่ยทางเรียบครับ ได้ดีมากครับ เข้าโค้งแล้วใช้ล้อหลังบังคับล้อหลังเลี้ยวดีๆมาก อันนี้พี่ไอเดียครับ พี่ไอเดียนี่ท่านผู้ชมครับเคยขับ ทางฝุ่นกับน้องชินโจมาแล้ว และเป็นคนชวนน้องชินโจมาขับ ทางเรียบครับ อีกคู่หน้านี้ก็จะมีน้องโรมครับน้องโรมนี่คันนี้ครับ กับชินโจครับเนี่ยชินโจครับ ชินโจกับน้องโรมนี่เอาด้วยกันได้มาประมาณ10 รอบแล้วครับ นี่ครับชินโรม นี่ครับท่านผู้ชม โรมนี่เป็นเด็กแค่อายุ8 ขวบชินโจนี่13แล้วครับแต่ว่าการขับขี่ของโรมนี่ดีมาก นี่ครับ ชินโจอยู่นี่ครับ ด้านหลังก็จะมี พี่ไอเดียไล่มาแล้วครับ เนี่ย ใช้ท่อเดิมๆที่นี้ใช้ท่อดังไม่ได้ครับโดนร้องเสียงดังครับ นี่ครับโรม 96 ชินโจโดนครูสักจำครับก้นไม่ขยับมาก ขยับแค่หัวครับ มาแล้วครับพี่ไอเดียไล่ชินโจมาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดู ทางโค้ง พี่ไอเดียไล่อยู่มา50 เมตรครับท่านผู้ชม หมวกสวยมากครับ ดูครับเบรกครับเบรกหลังเข้าโค้งครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ เหลือ30 เมตรครับ ชินโจอยู่ที่2โรมอยู่คันแรกครับนี่มาแล้วครับพี่ไอเดียมาแล้วครับ ผู้ชมดูครับ นี่ครับเข้าโค้งดูศอกครับดูศอกติดพื้นนะท่านผู้ชม นี่ครับ น้องโรมกับน้องชินโจครับ โอ้โรมนี่ขับ ดีมากครับท่านผู้ชม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ พี่ไอเดียมาแล้วเดี๋ยวไปดูลายพี่ไอเดียแซงชินโจครับ ในฐานะที่ชวนน้องมาขับทางเรียบครับ สนามที่เห็นอยู่นี้เป็นสนามสุวรรณภูมิ เมื่อวาน FC ทักมาว่าสนามสั้นนะครับอันนี้ สนามนี้ มาฝึกในการเลี้ยวครับท่านผู้ชมครับสนามแต่ละอย่าง ฝึกไม่เหมือนกันทางยาวก็ต้องไปนครชัยศรีกับ บุรีรัมย์ครับเก่งอาจารย์นี้ครับแต่ทางโค้งๆอย่างนี้ ใจกลางเมืองกรุงเทพก็มีที่สุวรรณภูมิปาร์คเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม นี่ ผ่านไป10 กว่านาทีครับนี่ครับมาแล้วครับ เจอแล้วครับรุ่นใหญ่มาแล้วครับ เมื่อวานได้คุยกับ พี่ไอเดียแล้วครับว่า ไปขับที่สเปนเป็นไงบ้างครับ พี่ไอเดียบอกว่าคนที่นู่นเขา พัฒนา สูงมากครับ เด็กสเปนเด็กอิตาลีครับ แต่ไอเดียเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บด้วยครับเนี่ยไอเดียไล่พี่ชินโจแล้วครับเพิ่งมีคลิปนี้คลิปแรกนะครับที่ว่าพี่ไอเดียได้ขับกับน้องชินโจครับขับไล่กันเนี่ยครับดูนี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชม คลิปนี้คลิปแรกจริงๆครับข้างหน้าน้องโรม ครับ นี่ครับ ในฐานะที่เคยขับทางฝุ่นด้วยกันมาเนี่ยไอเดียได้มาขับกับชินโจแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูลายแซงของพี่ไอเดียเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม กด ดูศอกติดพื้นเลยท่านผู้ชม นี่ครับ โดนแน่โค้งนี้โดนแน่ครับ โดนแน่ชินโจโดนแน่ครับมาแล้วครับมาแล้ว CC 300กับ125พี่ไอเดียโอ้ยหมวกสวยรถสวยทรงเลี้ยวสวยท่านผู้ชม อ๋อผ่านไป10 กว่านาทีครับ ข้างหน้าน้องโรมครับ ว้าวว้าวโหล้อติดล้อท่านผู้ชม อันนี้ก็มาคาร์ดครับมาคาร์ดครับ สัญชาติสหรัฐอเมริกานี่คนนี้ครับฮัลโหลมาคัส ฮัลโหล มาคัส เป็นไงบ้างครับครูศักดิ์ครับอยู่ข้างๆนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับชินโจครับครูศักดิ์ครับ
ก็
ครับ
ดีขึ้นตามลำดับครับ
ตามลำดับครับ
แต่ว่าเราซ้อมน้อยเวลาเราซ้อมน้อย
ครับ ครับ อันนี้เวลาเราซ้อมน้อยครูศักดิ์ว่างั้นครับ
ซ้อมได้แค่
ครับ
วันที่3วันที่4
ครับ ก็ดีกว่าไม่ได้ซ้อมนะครูนะ
ดีกว่าก็ดีกว่า
ดีกว่าครับ นี่ครับ เป็นคลิปแรกนะครับท่านผู้ชมที่ชินโจได้มาขับกับพี่ไอเดียนักขับจากสเปน นะครับเมืองไทยเนี่ยแหละครับแต่ตัวแทนยามาฮ่าส่งไปที่สเปนครับ ก็ไม่ได้ขับกับแกง่ายๆนะเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ย แซงแล้วครับเรียบร้อย ดูลายการเข้าโค้งดูศอกครับท่านผู้ชม ดูศอกโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม โอ้นี่โอ้โรมก็ไม่ยอมทิ้งนะครับโรม อ๋ออ๋อ
โอ้ก้นไม่ต้อง
อ๋อ อ๋อมาคัดสั่งมาคัดสั่งที่สั่ง มาคัดครับท่านผู้ชม มาคัดนี่ก็เป็นเพื่อนกับชินโจนะครับ มาขับมาซ้อมตั้งแต่เช้าครับ มาแล้วครับ พี่ไอเดียแผ่วให้น้อง ไปแล้วครับ ผ่านไป10 กว่านาทีแล้วท่านผู้ชมครับ มาแล้วโรมกับชินโจครับ นี่ครับลายชินโจครับดูลายแซงชินโจนะท่านผู้ชม
ก้นไม่ต้องก้นไม่ต้องก้นไม่ต้องโน้มตัวลงก่อนก้นไม่ต้อง
ตัดใน อ๋อ โอ้โหครับท่านผู้ชม โอ้ยสวยงามท่านผู้ชมสวยงามครับได้ภาพสวยงามไม่เจ็บไม่เจ็บครับ นานๆได้ภาพสวยงามที ไปแล้วครับ สไลด์ครับสุดปอกครับ สุดปอกจริงๆ ไม่เจ็บแน่นอนครับอย่างนี้ไม่เจ็บ ให้เป๊กให้เป๊กครับมาคัด ลุกขึ้นมาหัวเราะแล้วล้มเป็นยังครับล้มอย่างนี้ล้มสวยครับ ล้มสวยครับ มาคัดมาคัด มาคัดน่ารักมาก น่ารักมากครับท่านผู้ชม โอเคครับ ทีมงานมาช่วยแล้วครับ อ๋อทีมงานวิ่งไปแล้วครับท่านผู้ชมครับขับรถไปด้วยวิ่งไปด้วยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมมีกูตัง พ่อของ ปุ๊บอิบครับมาแล้วครับเนี่ยรับไป ขอบคุณครับนี่มีทีมงานช่วยเหลือกันครับ แน่นอนนะครับ ท่าเต้น ขอบคุณครับ พ่ออุบิบ ขอบคุณไฮเบกเนี่ยนักขับอะคาเดมี่ครับ ขอบคุณครูศักดิ์ครับ ขอบคุณพี่สมชายครับ ขอบคุณ ครูตังครับแล้วก็ มาคาร์ดนะครับนักขับสัญชาติอเมริกาครับ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ น้ำมันเครื่องอิเดมิสึ โชค YSS ชัสวัน สนามสุวรรณภูมิปาร์ค นะครับ ผู้สนับสนุนจินโจ ครูศักดิ์ครูตัง ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ